สวัสดีครับเช้านี้ก็มาพบกับพ่อลูกพาเพลินนะครับมื้อนี้ก็เป็นวันที่1เดือนพฤศจิกายนเนาะครับผม มื้อนี้ก็เป็นช่วงสายๆแล้วเนาะครับ มื้อนี้พ่อลูกพาเพลินก็ว่าสิมาเปิดแบ่งนกต่อนะครับ แบ่งนกต่อ แบ่งออกจาก2ต่อ3ต่อพอดีต่อบ่ไหวครับค่าเฮ็ดงาน พอดีแบ่งนกต่อช่วงนี้ก็แดดออกดีครับก็เอานกมาตากแดดไว้ เดี๋ยวให้เบิ่งก่อนให้นกเพิ่งเอานกมาตากแดดว่างใดๆนี่ครับ นี่ก็เป็นกุกเดียวนะครับ นอนพึ่งแดดเรียกเฉยเลยครับ ตัวนี้ก็จะเป็นนกฮัดนะครับผาสีฟ้าตัวนี้ เป็นสองแกมครับผมเป็นนกฮัดผม ผาเขียวนั่นคือกันครับเป็นนกฮัด มีนกฮัดอยู่2ตัวครับผมมื้อเช้าก็เอาผาเขียวออกไปฮัดครับผมขัน ใส่ได้ครับนก ทางนั้นก็จะเป็นสอยดาวเดี๋ยวนี้ ผมมีอยู่7ต่อครับผม ตอนนี้นก มีอยู่7ต่อว่าที่แบ่งออกจาก2ต่อ เป็นกุกเดียวทั้งเบิดครับผม กุกเดียวเสียงหน่อย เสียงหน่อยไปกลางครับ เสียงหน่อยไปกลางก็ที่มี อยู่2ตัวคือ ตัวนี้ครับผมผาสีเทากับผาสีฟ้า ผาสีฟ้าที่เป็นตัวนั้นเนาะครับ ตัวนั้นเนาะครับ ที่แบ่งออก2ต่อนี่ ที่เหลือแต่นกไม้ไปเล่น2ตัวครับผมแล้วก็จะเป็น3กุกหอย อันนั้นก็จะเป็นนกตัวนั้น คือที่แบ่งออกว่าได้หรอกครับเพราะว่ามันเป็นคู่อ่าง เดี๋ยวจะพาชมนะครับเดี๋ยวมาจับจุดคู่ให้เบิ่ง แบบหนึ่งนะครับ นกแฮดตัวนี้ผมก็ยังบ่ค่อยคู่ปานใดครับ นกมันยังบ่ทันขึ้น เดี๋ยวก็สิเอานกตัวที่ว่าสิแบ่งออกนะครับ2ตัวนี้ ให้ได้ชมนะครับ กำลังบ่ทันสนใจ ค่าอาบตาแดดครับ นกตัวนี้ก็ขวบกว่าตัวนี้ก็ สิ2ขวบแล้วครับ ให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยครับ เอาเรื่องทั้ง2ตัวครับผม เบิ่งสายตาเลยครับ ตานี่เหลียกๆใส่ล้วนๆเลยครับ เหลียกตาใส่นี่เต็มที่เลยครับ มาแล้วครับพอแล้ว นี่จะเป็นสองต่อที่แบ่งออกนะครับให้เบิ่งลวดลาย เบิ่งลายนกบ่ฮู้ว่าสิเห็นบ่เห็นนะครับ นี่ครับนี่ก็เบิ่งลายนก ที่แรกหางเต็มนี่ครับตัวนี้ หางเต็ม เอาเขาพเนียด3เทีย4เทียนี่แหละครับเหรียญติดตัวหนึ่ง หางเริ่มหักเลยเขาพเนียดเลย ตัวนี้ก็เหรียญติด2ตัวครับ นก เดี๋ยวให้เบิ่งลวดลายนะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งตัวพุ่นเนาะครับ เดี๋ยวจะเอานกไม้ตัวนี้ไปเทียบให้เบิ่ง มือเสาหัวเราออกมา ตัวนี้ก็จะมีคู่อ่าง4คำ5คำนี่นะครับ เสียงไงนกเกียเนี่ยนก3 ปี นก ยืมเขาเจ้ามาเล่น ให้พี่น้องเบิ่งเอาเลยครับเป็นยังไง นกฮัดก็ว่าสิแบ่งอยู่แล้วครับแต่ว่า ยังเสียดายอยู่ครับ บักเทาเริ่มสิเมื่อยแล้วครับ อันนี้ก็ที่ เสียยังวะ นี่ก็ใส่กันกับสามหอยครับผม ใส่กันกับสามหอยให้เบิ้งครับ เอาเรื่องทั้งสองตัวแล้วครับ แต่ว่านกไม้ที่ยังสู่สามหอยบ่ทันได้ นะว่าสู่บ่ทันได้แต่ว่าเอาคือกันแหละครับ บ่ย่านคือกัน เดี๋ยวพามาชมลวดลาย ดีๆครับ สามหอยนี่ก็หัวเราออกทีเดียวเอามานำกดเมืองน้ำดำนะครับ สามหอยตัวนี้ เฮียกับเบิดครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ครบรอบให้เฮียผมให้อาทิตย์ต่ออาทิตย์ เป็นข้าวเปลือกคือกันนะครับข้าวเปลือกกับตะไคร้ อ้าวทางนี้ลืมเบิ่งบ่ได้เอาออกจากกันไว้ ชุมนุมกันอยู่จั่งซี้แหละครับ ให้เบิ่งลวดลายดีๆ ตัวที่สิแบ่งก็มีสองตัวนี้แหละครับเดี๋ยวตัวอื่นตากแดดไปดีๆนะครับ โดนๆที่พ้อแดดบ่ได้พ้อแดดเป็นอาทิตย์แล้ว หลักๆก็ที่สองตัวนี้แหละครับ ให้เบิ่ง ลวดลายดีๆเลยครับ อ้าวบ่เห็น ภาพบ่ชัดก็ต้องขออภัยนำเด้อครับ เป็นนกกุกเดียวนะครับ ค่าร่มก็บ่ได้จัดจ้าน ตัวนี้ก็ที่มีขัดมีนุ่นเนี่ยก็บางโดนเติบแล้วครับก็อยู่พ่อเที่ยนึงค่าร่มมัน เดี๋ยวสิตากแดดไว้ก่อนอันนี้เป็นนกหัด จับจุดก็ยังบ่ทันคู่ปานใดดอกครับ เลือกคู่เนี่ยอยู่ ยังบ่ทันขึ้นดี บ่ค่อยอยากเอาพร้อมนะครับตัวนี้ เรียกเก็บไว้ทะเลียนตะของดีกว่า ตัวนี้สีออกนวลๆเนาะครับตัวผ้าฟ้านี่ บ่ค่อยอยากคู่หรอกครับตัวนี้เก็บไว้เล่นตะของ ครับผม ลูกพาเพื่อนกับมีนกอยู่ท่านี้แหละครับอีกตัวหนึ่งก็บ่ได้เอาออกมาตากแดดนำเขาดอกเป็นนกแม่ แต่ว่าต่อติดหาตัวหกตัวละ ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผมเดี๋ยวทิ้งเบอร์โทรไว้ด้านล่างครับผม พ่อลูกพาเพลินก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับมื้อนี้ครับผมสวัสดีครับ